ภาษาไทย ภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆในวันคริสต์มาส
Christmas Vocabulary Part two. Angel, angel.
นางฟ้า นางฟ้า
Star, star.
ดาว ดาว
Fireplace, fireplace.
เตาผิง เตาผิง
Candle, candle.
เทียน เทียน
Lantern, lantern.
โคมไฟ โคมไฟ
Chimney, chimney.
ปล่องไฟ ปล่องไฟ
Snow, snow.
หิมะ หิมะ
Snowman, snowman.
ตุ๊กตาหิมะ ตุ๊กตาหิมะ
Gingerbread, gingerbread.
ขนมปังขิง ขนมปังขิง
Festival, festival.
เทศกาล เทศกาล
Sweets, sweets.
ขนมหวาน ขนมหวาน ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ และยังสามารถติดตามได้ใน Facebook Page เด็กลูกครึ่งเรียนภาษาไทยค่ะ และยังมีอีกช่องทางหนึ่งใน TikTok ช่องครูโฟก ยู เค นะคะ แล้วพบกันค่ะ